สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินจ้า สาวญ้อพามาเก็บภาพบรรยากาศ พี่น้องทางเต่างอยเด้อจ้า มาตึกอันปลาเนาะ ยกยอยกสะดุ้งพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่หมดคืนพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้สะพานบ้านบึงน้อยเด้อจ้าเด้อ เที่ยงๆ พาออกมาคอยเบิ่งสมาชิกตึกปลาพี่น้อง พี่น้องบ้านบึงน้อย พี่น้องทางเต่างอยเด้อจ้าเด้อนี่ เอาดองดองดอง หันเด หันเด ได้อยู่หันเด หันเด ปลาก้าน้อย ปลาก้าน้อยกับปลาคับของพี่น้อง เพิ่นเว้ายายเว้าถึกแต่เช้าพู้น สายเที่ยงแล้วมันทกแล้วพี่น้องเอ๋ย เออ กินข้าวแล้วบ่ บ่ แม่นเพิ่มมาส่งเฮอ โอ้ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ แสดงว่ามื้อนี้ค่ะ บ่ค่ำบ่มืดบ่เมื่อแม่นบ่ ย้านเผลอมันติดทาง น้ำเป็นแต่พอดีตึกดอง เออ ตั้งผู้ เดี๋ยวไปลงไหมคะเนี่ย ไปลงมองนะเดี๋ยวค่ะ ไปลงมองนะ น่าได้ปลาใหญ่สุดยอดเลย โอ้ย สองตัวพี่น้อง ว้าว ปลายังคุณยาย โอ้ ได้สองตัว หมาน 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 หันเด้ค่ะ เพิ่นอยากเอามาออกกล้องนะ
เออ มา
โอ้ย ค่าจ้างเด้อ ปลาขาวน้อยตัวนึงแม่ไข่ เออ จักว่าสิเริ่มถึกอีกแล้วล่ะมา ปลาคักแท้ คักคักคัก เอามาอีกกะบ่ ลุ้นลุ้นลุ้น เออ กับ น้ำมาเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ เมื่อเช้านี่น้ำบ่ได้หลายปานนี้ บ่ต้องเอาปลาน้อย ถ้าเอาปลาเยอะ <laughs> เก็บเรียบ เก็บเรียบ มาลุ้นกันอีกพี่น้อง นี่ เออ ปลาแล่นเด้ ปลากำลังแล่น เอาลง สาวญ้อพาลงมาเบิ่งอันคุณยายใกล้ๆ โอ้ ถึงสะพาน <laughs> เป็นจังใด เป็นจังใด ลงมาไกลผัดบ่ถึกบ่ ยายอยู่ใต้สะพาน ใต้สะพาน ไหนคุณยาย หนูชมหน่อยสิ กะข้องคุณยายอะ มาเอาเมือส่งจักเทื่อแล้วเนี่ย
โอ้ เลี้ยงแล้ว
โห เห็นอยู่บ่ โห
แต่นี่มันสุกจักเทื่อ
คักกะแท้ อันนั้นในหั้นก็มีบ่ปลาฮะ โอ้ มันค้างอยู่ในหั้น
ยังไม่ได้เอาเข้าคลอง
ยังไม่ได้เอาเข้าคลอง โอ้ น้ำกะขุ่นพอดี พอดีตึกนะ มาแล้วแม่ ฮะ เออ ไหน
อันนี้ก็ทึกแล้ว มันแม่มัน
เออ มันทกแล้วเนาะ
เออ มันได้อยู่แล้ว อย่าเต็มคลองแล้วก็ น้ำลายตรงนี้ครับ มันได้เจหญ้าได้ ได้เกี่ยวปลาโบ
โอ้ ฮะ ฮอดบ่ถึกเนาะ เพิ่นลักอาย ไปเบิ่งฝั่งนั้น
จ้า จ้า
ไปเบิ่งคุณเจ๊ติ่งก่อน ขอบคุณคุณยายค่ะ
จ้า
ภาพบรรยากาศนะคะพี่น้อง ฝนตก ชาวบ้านก็ออกมาหาตึกปูตึกปลาพี่น้องเอ๋ยนะคะ ฝนตกเมื่อคืนค่ะ พี่น้องทางเต่างอยเพิ่นก็หาออกมาหาตึกปูตึกปลาค่ะ พวกแบกสะดุ้งข้ามไฮ่ข้ามทงพี่น้อง อันนี้เพิ่นเปลี่ยนสะดุ้ง เพิ่นลงสะดุ้งใหม่ อันนี้ข้ามไปตรงนี้ไม่ได้ ลงไม่ได้ อันนี้ถือว่าน้ำยังมาน้อยนะคะนี่ ถือว่าน้ำยังมาไม่เยอะ โอ้ เพิ่นเมือแน่แล้ว เพิ่นเมือแน่แล้ว คุณลุงก็ลงมาตึกปลานะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ เพิ่นข้ามไปในนี้เนาะ เพิ่นพากันข้ามไปตรงนี้ เพิ่นลงไปตึกปลากดบ่อันนี้ นี่ค่ะ โอ้ น้ำกำลังมาพี่น้อง น้ำกำลังมา ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดเลย แต่ฝนตรงนี้ตอนนี้อันหยุดแล้วค่ะ ฝนหยุดแล้ว แต่น้ำนี่กำลังแบบมาเรื่อยๆค่ะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดจะลดเลย เมื่อเช้านี้น้ำบ่ได้หลายป่านนี้ค่ะ นี่น้ำมาเรื่อยๆเลย ฝั่งนู้น มีอยู่หนึ่งคนตึก เขาไอ้เจ้ยตึกอยู่ทางใดเด้ ไอ้เจ้ยเมือละบ่ เขาเจ้ยเขาไอ้เจน ได้เรื่อยๆค่ะ ได้เรื่อยๆ เพราะว่าปลาทางนี้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าได้ ถือว่าอัน โอเคอยู่ นี่ น้ำมาเรื่อยๆ
เต็มคลอง
ตรงนั้นก็เต็มคลอง
ค่ะ เต็มคลอง
มีแต่ปลานี่เหรอคะ ปลาอะไรนี่
ปลาขอยลาม
ปลาคอยลาม
นี่ปลาขอยลาม พูดนะ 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 ตัวใหญ่
ๆ มันทกแล้วบ่ป้าบุญ
เออ มันมีล่ะ
บ่
มีละ หาย่อมาเป็นหาย่อไม่ได้
โยนสะอ่อนน้ำ เจ้าสิไปตึกเด้อเลิบัดนี้ ไปโละห้อยบัดนี้ เมื่อกี้หันไปตึกอยู่มองเลอ อ๋อ น้องปริงบ่มีบ่
มี
Yes.
โอ้ ของยายติ่งเด้อ ผู้
ของยายติ่งก็บ่ถือแล้ว
ไปเฮออยู่เด้อ
บ่
มันมาเห็นมันจะอ่อน มันละเอามาขายเฮ้อ มัน
โยมันกะคักละปลา มีแต่ปลาคอยลาม
ปลาของขายมีแต่ปลา มันได้ปลาปุ๊ก
มันดี
เนาะ ห้อยทางเลิบัดนี้ โอ้ โอ้ ห้อยตัวนั้น โอ้ บ่ จักคือบ่เห็นเพิ่นแล้วแต่โหย เลยอันลุงนั้นผู้นึงเดี๋ยวอยู่นะฮัน
ยายติ่งเมื่อแล้วบ่
ยายติ่งก็ยังไม่กลับจ้า
แต่มันหาไม่เห็นนะ
เออ
เห็นพอแห้งก็ไม่เห็น
แม่น เออ ไม่ถูก
พอแห้งก็ไม่เห็น ถ้าไปจะแห้งหนูเฮิมจะเห็นประตูมันก็เยอะ
น้ำผัดขุ่นคักๆเนาะ แสดงว่ามื้อเช้านี่พาเดียวได้ได้
ข่อยลงมาสาย เขาจะเอาหุ้นแล้ว
เพิ่นจังได้ลงมา มื้อเช้านี่น้ำบ่ได้หลายปานนี้ ข่อยกายมา
ไปอยู่นี่น้ำเป็นกระแทง
อันนี้มา มื้ออื่นก็สิลงมาอีกบ่
จักเลย ยังจะไปลูกกาเขา
ป้าบุญอันดำนาแล้ว หรือไปรับจ้างโลกา โอ้ ในคลองกะเต็ม ในถุงแยงกะเคิง บ่ ในคลองกะปลาคือกะ คือเดียวนั่นล่ะ ปลา มีคู่ปลา อันนี้กะปูถืกละค่ะ ปลาก้าบ่ อันนี้ปลาจังบ่แม่น โอ้ บ่ถืกละเนาะพี่น้องเนาะ
จน 20 30 บาทก็ไม่เห็นแล้ว เพราะว่าน้ำมันหลาย น้ำมันไปปลาไปดู
นั่น นั่น ป้าติ้งหมานแล้ว ป้าติ้งหมานแล้ว เจ๊หมานแล้ว โห ปลาก้าสองโต โห หั่น เขาสิถืกแล้วเจ้า ผัดสิเมือละบัดนี้
ไม่เราเมือก็กัง
นี่ โห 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 เพิ่นหมานละ
แล้วโดนเมือซะยานคิว บ่ได้ติ้ง มันกวางนาจะโดนแล้ว เมือก่อนยานคิวจะโดน
เออ หั่น
อ่ะ เมือก่อนเด้อ บาดมีติ้ง ขอบคุณหลายๆ เด้อเอ้ย
ได้อยู่ ได้อยู่
พี่ติ้งกลับก่อนเด้อ
จ้า หัน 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 มันยังดึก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  บ่ถืก พี่น้องสิได้เมือก่อนแล้วจ้า เจ้าถืกแล้วปลา เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆ นะจ๊ะเด้อ นี่ ภาพบรรยากาศ ตึกปูตึกปลา จ้า ไปแล้วจ้า คลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย